คุณผู้ชมทุกท่านครับ มีพวกเราสักกี่คนกันครับ ที่พอเราก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบ วัย หกสิบ หรือวัย เจ็ดสิบ เราต่างก็แอบยอมรับเงียบๆ ว่าการมองเห็นที่พร่ามัวลง และหลอดเลือดที่อ่อนแอลงนั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของวัยชรา เรายอมรับว่าการที่ต้องเปลี่ยนแว่นตาให้หนาขึ้น อาการเมื่อยล้าดวงตาเวลาอ่านหนังสือ หรือความรู้สึกหนักอึ้งในอกทุกครั้งที่เดินขึ้นบันได มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ต้องเจอ แต่ถ้าหากวันนี้ ผมบอกคุณผู้ชมว่า ความเชื่อนั้นคือหนึ่งในความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุด ที่กำลังขโมยคุณภาพชีวิตของเราไปอย่างเงียบๆล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกคุณผู้ชมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาการมองเห็นที่พร่ามัวและหลอดเลือดที่อุดตันนั้น ไม่ได้มีสาเหตุมาจากอายุที่มากขึ้น แต่มาจากการขาดแคลนสารช่วยชีวิตที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเจ็ดชนิด สารทั้งเจ็ดชนิดนี้กำลังซ่อนตัวอยู่ในผักพื้นบ้านที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งเราอาจจะกำลังมองข้าม หรือกำลังรับประทานมันผิดวิธีอยู่ก็เป็นได้ ลองจินตนาการดูนะครับ หลอดเลือดของเราก็เปรียบเสมือนท่อน้ำภายในบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง ห้าสิบ หกสิบ ปี มันก็เริ่มมีการสะสมของคราบตะกรัน คราบสนิมของคอเลสเตอรอลและหินปูนที่มาเกาะ ทำให้ภายในท่อตีบแคบลง กระแสเลือดซึ่งเป็นกระแสธารแห่งชีวิตเนี่ย ก็เริ่มไหลเวียนได้อย่างยากลำบาก มันบีบให้หัวใจของเราต้องทำงานหนักขึ้น ทำให้สมองขาดออกซิเจน และเพิ่มความเสี่ยงของฆาตกรเงียบอย่างความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมองแตกแบบก้าวกระโดด แล้วดวงตาของเราล่ะครับ ดวงตาคือสมบัติล้ำค่าที่สุด คือหน้าต่างของดวงใจ แต่พวกมันก็เป็นอวัยวะที่เปราะบางที่สุดเช่นกัน จอประสาทตา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จุดรับภาพชัด หรือมาคูลา ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดที่สุด กำลังอดอยากในทุกๆวัน เพราะไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และกำลังถูกโจมตีจากแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายจากโทรศัพท์มือถือและทีวี นำไปสู่โรคที่น่าสะพรึงกลัวที่ชื่อว่า โรคจอประสาทตาเสื่อม ในวิดีโอวันนี้ และเฉพาะในวิดีโอนี้เท่านั้น ผมจะเปิดเผยให้คุณผู้ชมทราบอย่างชัดเจนถึงผัก เจ็ด ชนิด เจ็ด ผู้พิทักษ์ ที่งานวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่ล่าสุดได้พิสูจน์แล้วว่า มีความสามารถในการทำหน้าที่เปรียบเสมือนกองทัพ ดีท็อกซ์ มืออาชีพให้กับหลอดเลือดของเรา และเป็น โลกำบังที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อปกป้องดวงตาของผู้สูงวัย นี่คือข้อมูลที่อุตสาหกรรมยาอาจจะไม่ต้องการให้คุณผู้ชมได้รู้ หากคุณผู้ชมเชื่อว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ และเชื่อว่าดวงตาที่คมชัดกับระบบหลอดเลือดที่สะอาด คือสิ่งที่คุณหวงแหนที่สุดในวัยนี้ ขอให้ทำสิ่งง่ายๆสักหนึ่งอย่างครับ นั่นคือการกดปุ่มไลค์และปุ่มแชร์วิดีโอนี้ออกไปในทันที นี่อาจจะเป็นข้อความที่สำคัญที่สุดที่คุณส่งให้กับตัวคุณเอง และคนที่คุณรักตลอดทั้งปีนี้เลยก็เป็นได้ และขอให้อยู่กับผมไปจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ เพราะผมมีของขวัญสุดพิเศษเตรียมไว้ให้สำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งใจที่สุด นั่นคือเมนูทองคำเจ็ดวันเพื่อสายตาสดใสและหลอดเลือดแข็งแรงที่ออกแบบมาอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ และแจกให้ฟรีครับ ผมจะบอกวิธีง่ายๆว่าจะรับมันได้อย่างไรในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผักชนิดแรกที่เราต้องพูดถึง มันคือนักรบเงียบในสงครามต่อต้านศัตรูหมายเลขหนึ่งของหลอดเลือด นั่นคือการอักเสบเรื้อรังครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าการอักเสบเรื้อรังก็เหมือนกับไฟที่คุกรุ่นอยู่เงียบๆภายในร่างกาย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดในทันที แต่มันคือตัวการที่ทำให้ผนังหลอดเลือดของเราเริ่มแข็งตัว เปราะบาง และสร้างสภาวะที่เอื้อต่อการก่อตัวของคราบคอเลสเตอรอล และอาวุธที่จะมาดับไฟกองนี้ก็คือบรอกโคลีนั่นเองครับ หลายคนอาจจะบอกว่ามันจืดชืด แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในบรอกโคลีนั้นมีสารประกอบมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟน นี่อาจจะเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ แต่ขอให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆแบบนี้ครับว่าซัลโฟราเฟนทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์นะเมื่อมันเข้าสู่ร่างกาย มันจะไปกดเปิดสวิตช์ยีนนับร้อยชนิดในตัวเรา ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการล้างพิษและต่อต้านการอักเสบ มันจะออกคำสั่งให้ร่างกายสร้างเอนไซม์ทำความสะอาด เปรียบเหมือนมีทีมทำความสะอาดมืออาชีพ เข้าไปในทุกซอกทุกมุมของหลอดเลือด และขัดถูคราบอักเสบเหล่านั้น ผลักดันอนุมูลอิสระที่กำลังทำลายเซลล์ออกไป ไม่เพียงแต่หลอดเลือดเท่านั้นนะครับ งานวิจัยล่าสุดยังชี้ให้เห็นว่าซัลโฟราเฟนช่วยปกป้องจอประสาทตาของเราจากการโจมตีของภาวะเครียดจากออกซิเดชันซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ดวงตาเสียหาย ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง คุณลุงสมชาย อายุ เจ็ดสิบ ปี ค่าไขมันในเลือด และค่าการอักเสบอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงตลอดเวลา หลังจากที่คุณลุงอดทนเพิ่มเมนูบรอกโคลีนึ่งเข้าไปในมื้อเย็นเป็นเวลา สาม เดือน ค่าต่างๆของคุณลุงก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มยาเลย แต่ต้องจำไว้นะครับ เพื่อที่จะรักษาสารประกอบล้ำค่านี้ไว้ คุณผู้ชมควรใช้วิธี หนึ่ง บรอกโคลี ไม่ควรนำไปต้มจนเปื่อยยุ่ย เพราะความร้อนสูงของน้ำเดือดจะทำลายซัลโฟราเฟนไปเกือบทั้งหมด แต่การกำจัดการอักเสบเพียงอย่างเดียวยังไม่พอครับ ดวงตาของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอายุมากขึ้น ต้องการเชื้อเพลิงชนิดพิเศษเพื่อช่วยในการมองเห็นในที่แสงน้อย คุณผู้ชมเคยรู้สึกว่าตัวเองขับรถลำบากในตอนพลบค่ำบ้างไหมครับ หรือรู้สึกตาพร่ามัว มองไม่ชัดเวลาเดินจากที่สว่างจ้าเข้ามาในบ้านที่มืดกว่า นั่นคือสัญญาณของโรคตาบอดกลางคืน ซึ่งเป็นอาการเริ่มต้นของการขาดวิตามินที่ทุกคนรู้จักกันดี นั่นคือวิตามิน เอ และแหล่งของวิตามิน เอ ในรูปแบบเบต้าแคโรทีนที่อุดมสมบูรณ์และปลอดภัยที่สุดก็คือแครอทครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นของธรรมดา แครอทคือของขวัญจากธรรมชาติที่มอบให้เพื่อการมองเห็นโดยเฉพาะ เมื่อเรารับประทานแครอทเข้าไป สารเบต้าแคโรทีนสีส้มสดใสนั้นจะเข้าสู่ร่างกาย และถูกเปลี่ยนอย่างชาญฉลาดให้กลายเป็นวิตามิน เอ วิตามิน เอ คือส่วนประกอบหลักในการสร้างโรดอปซิน นี่คือเม็ดสีชนิดหนึ่งในจอประสาทตา ที่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องขยายสัญญาณแสง ช่วยให้ดวงตาของเราไวต่อแสงมากขึ้นในที่มืด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่คนมักจะพูดกันว่านักบินในสมัยสงครามโลกมักจะรับประทานแครอทจำนวนมากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นในเวลากลางคืนสำหรับผู้สูงอายุ การได้รับวิตามินเออย่างเพียงพอจากแครอทยังช่วยให้ผิวของกระจกตาชุ่มชื้นอยู่เสมอ ป้องกันโรคตาแห้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในอาการที่น่ารำคาญที่สุดของวัยชรา ลองทำสลัดแครอทหรือดื่มน้ำแครอทสกัดสักแก้วทุกวัน นั่นคือวิธีที่ง่ายที่สุดในการเติมเชื้อเพลิงให้กับดวงตาของคุณครับ อย่างไรก็ตาม วิตามิน เอ ก็ดีครับ แต่มันยังไม่ใช่เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับส่วนที่สำคัญที่สุดของดวงตา นั่นคือจุดรับภาพชัด หรือมาคูลา มาคูลาคือบริเวณเล็กๆที่อยู่ตรงกลางจอประสาทตา แต่มันเป็นตัวตัดสินถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการมองเห็นแบบละเอียดของเรา ช่วยให้เราอ่านหนังสือออก มองเห็นใบหน้าของคนที่เรารักได้อย่างชัดเจน และศัตรูตัวฉกาจของมาคูลาก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมตามวัย หรือที่เราเรียกกันว่า เอ เอ็ม ดี นี่คือโรคที่กำลังขโมยการมองเห็นไปจากผู้สูงอายุนับล้านคนทั่วโลกอย่างเงียบๆ มันทำให้เกิดอาการที่น่ากลัว เช่น เห็นภาพบิดเบี้ยว เส้นตรงกลายเป็นเส้นหยัก และที่เลวร้ายที่สุดคือการมีจุดดำเกิดขึ้นตรงกลางภาพที่มองเห็นทำให้คุณไม่สามารถจดจำใบหน้าลูกหลานของตัวเองได้ แล้วเราจะปกป้องมาคูลาได้อย่างไร คำตอบอยู่ในกลุ่มผักใบเขียวเข้ม และที่ชัดเจนที่สุดก็คือผักโขมอครับ ผักชนิดนี้มีสารประกอบสองชนิดที่ผมเรียกว่าแว่นกันแดดจากภายในของร่างกาย นั่นคือลูทีนและซีแซนทีน สารทั้งสองชนิดนี้ เมื่อถูกดูดซึมเข้าไป มันจะไม่เดินทางไปทั่วร่างกายครับ แต่มันจะมุ่งตรงไปสะสมอยู่ที่จุดรับภาพชัด หรือมาคูลาด้วยความเข้มข้นที่สูงมาก พวกมันทำหน้าที่เหมือนกับฟิลเตอร์กรองแสงตามธรรมชาติ คอยกรองและสกัดกั้นแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์จากหน้าจอทีวี โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต ก่อนที่แสงนั้นจะทันได้ทำลายเซลล์รับแสงที่เปราะบางของดวงตา การรับประทานผักโขมเป็นประจำ ก็คือการที่คุณกำลังสวมแว่นกันแดดป้องกันดวงตาจากภายในนั่นเองครับ ตอนนี้เรามีเชื้อเพลิงสำหรับดวงตาแล้ว เรามีแว่นกันแดดแล้ว สิ่งที่เราต้องการต่อไปคือปูนซีเมนต์ชนิดพิเศษ เพื่อใช้ในการสร้างและซ่อมแซมผนังหลอดเลือด ทำให้มันคงความยืดหยุ่นและทนทานอยู่เสมอ คุณผู้ชมเคยมีอาการฟกช้ำง่ายๆตามแขนตามขาโดยไม่ทราบสาเหตุบ้างไหมครับ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าผนังหลอดเลือดของคุณกำลังเปราะบางและแตกง่าย นี่คือภาวะที่อันตรายนะครับ มันเพิ่มความเสี่ยงที่หลอดเลือดจะแตก โดยเฉพาะหลอดเลือดฝอยเล็กๆในสมองหรือในดวงตา และวัสดุก่อสร้างที่ว่านั้นก็คือวิตามินซีครับ แต่อย่าเพิ่งนึกถึงส้มนะครับ ผักที่ครองแชมป์เรื่องวิตามินซี หาง่ายและดีต่อผู้สูงอายุก็คือพริกหวาน โดยเฉพาะพริกหวานสีแดง พริกหวานสีแดงเพียงหนึ่งลูก อาจมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้มหนึ่งผลถึงสามหรือสี่เท่าตัว วิตามินซีคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ร่างกายใช้ในการสังเคราะห์คอลลาเจน คอลลาเจนไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องผิวสวยนะครับ มันคือโปรตีนโครงสร้างที่สร้างความยืดหยุ่นและความเหนียวให้กับระบบผนังหลอดเลือดทั้งหมด ตั้งแต่หลอดเลือดแดงใหญ่ไปจนถึงหลอดเลือดฝอยที่เล็กที่สุดในดวงตา การได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอทุกวันจากพริกหวานสีแดง จึงเป็นวิธีที่คุณจะมั่นใจได้ว่า ระบบท่อส่งน้ำของคุณน่ะจะยังคงนุ่มนวลยืดหยุ่น สามารถทนต่อแรงดันสูงของกระแสเลือดได้ และป้องกันการแตกเปราะที่อันตราย ถ้าวิตามินซีคือปูนซีเมนต์ ต่อไปเราก็ต้องการสารต้านการแข็งตัวของเลือดตามธรรมชาติ เพื่อให้กระแสเลือดของเราไหลลื่นอยู่เสมอ ป้องกันการก่อตัวของลิ่มเลือด คุณผู้ชมก็ทราบดีว่าลิ่มเลือดคือฝันร้ายที่ก่อให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน และโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน และอาวุธที่จะมาต่อสู้กับมันก็คือผลไม้ที่คุ้นเคยกันดี นั่นคือมะเขือเทศครับ พลังของมะเขือเทศมาจากสารประกอบสีแดงสดที่ชื่อว่าไลโคปีน ไลโคปีนคือหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในธรรมชาติ กลไกการทำงานของมันมหัศจรรย์มากครับ มันจะเข้าไปขัดขวางไม่ให้คอเลสเตอรอลชนิดเลวถูกออกซิไดซ์ คอเลสเตอรอลเลวที่ยังไม่ถูกออกซิไดซ์นั้นยังไม่นับว่าอันตรายมากนัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกออกซิไดซ์ มันจะกลายสภาพเป็นเหนียว และเริ่มเกาะติดกับผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการเกิดคราบพลัก ไลโคปีนจะหยุดกระบวนการนี้ตั้งแต่ต้น นอกจากนี้มันยังช่วยลดความหนืดของเกล็ดเลือด ทำให้เกล็ดเลือดเกาะกลุ่มกันจนกลายเป็นลิ่มเลือดได้ยากขึ้น มีข้อควรจำที่สำคัญข้อหนึ่งครับ ร่างกายของเราจะดูดซึมไลโคปีนได้ดีที่สุดเมื่อมะเขือเทศถูกปรุงสุก และมีไขมันดีเล็กน้อย เช่น น้ำมันมะกอกผสมอยู่ด้วย ดังนั้นสลัดมะเขือเทศสดหนึ่งจาน อาจจะให้ผลลัพธ์ไม่ดีเท่ากับซุปมะเขือเทศ หรือมะเขือเทศผัดน้ำมันครับ เราพูดถึงวิตามินกันมาเยอะแล้ว แต่มีแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่มักจะถูกลืมไป ทั้งๆที่ผมขอยกให้มันเป็นผู้ควบคุมความดันโลหิต นั่นคือปัญหาความดันโลหิตสูง ฆาตกรเงียบที่กำลังคุกคามชีวิตคนไทยหลายสิบล้านคน ในการควบคุมมันเราต้องการโพแทสเซียมครับ และแหล่งของโพแทสเซียมชั้นยอดที่มีรสหวานอร่อยและรับประทานง่ายก็คือฟักทองนั่นเอง โพแทสเซียมจะทำงานในกลไกที่ตรงกันข้ามกับโซเดียม หรือก็คือเกลือที่เรากินเข้าไปนั่นแหละครับ เมื่อเรารับประทานโพแทสเซียมเข้าไปมากขึ้น ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้ขับโซเดียมส่วนเกินออกไปทางปัสสาวะ เมื่อโซเดียมน้อยลงก็หมายความว่าผนังหลอดเลือดของเราจะได้ผ่อนคลาย พวกมันจะขยายตัวออก ลดแรงดันของกระแสเลือดที่กระทำต่อผนังหลอดเลือด และนั่นทำให้ความดันโลหิตของเราคงที่มากขึ้น แต่ประโยชน์ของฟักทองไม่ได้หยุดอยู่แค่เนื้อสีเหลืองนะครับ เมล็ดฟักทองคือขุมทรัพย์ที่แท้จริงสำหรับดวงตา มันอัดแน่นไปด้วยสังกะสี วิตามินอี และไขมันดี ซึ่งทั้งหมดนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดในการปกป้องจอประสาทตาและชะลอความเสื่อมของดวงตา อย่าเผลอทิ้งเมล็ดฟักทองนะครับ เอาไปคั่วให้หอม แล้วเก็บไว้ทานเล่นเป็นของว่างที่มีประโยชน์มหาศาล และในที่สุดผักชนิดที่เจ็ดครับ ถ้าผักโขมคือแว่นกันแดด ผักชนิดนี้ก็คือราชาที่แท้จริงแห่งการดูแลหลอดเลือด ผมกำลังพูดถึงผักเคคอ หรือคะน้าใบหยิกครับ ภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดต่อหลอดเลือดของผู้สูงอายุ ไม่ใช่แค่คราบพลักอ่อนๆของคอเลสเตอรอล แต่คือภาวะหินปูนเกาะหลอดเลือดครับ นี่คือภาวะที่แคลเซียม แทนที่จะเดินทางไปเสริมสร้างกระดูกและฟัน กลับไปสะสมผิดที่ โดยไปเกาะอยู่ตามคราบพลักที่ผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดของเราแข็งราวกับหิน หลอดเลือดที่แข็งเหมือนหินจะไม่สามารถยืดหยุ่นได้เลย และพร้อมที่จะแตกเปราะได้ทุกเมื่อ ทำอย่างไรเราถึงจะหยุดยั้งสิ่งนี้ได้ คำตอบคือวิตามินเค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิตามินเค สอง ผักเคคือหนึ่งในแหล่งของวิตามินเค หนึ่ง ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งร่างกายของเราจะนำไปเปลี่ยนส่วนหนึ่งให้เป็น เค สอง วิตามิน เค ทำหน้าที่เปรียบเหมือนตำรวจจราจรที่ชาญฉลาด มันจะนำทางให้แคลเซียมเดินทางไปสู่ที่ที่มันควรจะอยู่นั่นคือกระดูกและฟัน และในขณะเดียวกัน ก็สั่งห้ามอย่างเด็ดขาดไม่ให้แคลเซียมไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดและเนื้อเยื่ออ่อนอื่นๆ มันจะช่วยรักษาความอ่อนนุ่มให้กับหลอดเลือดของคุณ และแน่นอนครับ ในฐานะที่เป็นผักใบเขียวเข้มผักเคล ก็ยังมีลูทีนและซีแซนทีนในปริมาณมหาศาล ช่วยเสริมทัพให้กับกองทัพพิทักษ์จุดรับภาพชัดของคุณอีกด้วย และนั่นคือ เจ็ด วีรบุรุษเงียบที่อยู่ในห้องครัวของคุณครับ บรอกโคลี แครอทผักโขมอพริกหวานสีแดง มะเขือเทศ ฟักทอง และผักเครอ นี่ไม่ใช่แค่อาหารหรูหราอะไรเลย แต่มันคือยาจากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยปกป้องสมบัติล้ำค่าที่สุดสองอย่างของเรา นั่นคือระบบหลอดเลือดที่โล่งสะอาด และดวงตาที่คมชัดสดใส และตามที่ผมได้สัญญาไว้ในตอนต้นวิดีโอ ผมขอมอบของขวัญที่ผมตั้งใจทำขึ้นมา นั่นคือเมนูทองคำเจ็ดวัน เพื่อสายตาสดใสและหลอดเลือดแข็งแรง นี่คือตารางเมนูโดยละเอียดที่จะแนะนำคุณผู้ชมถึงวิธีการนำผักทั้งเจ็ดชนิดนี้ไปประกอบอาหารในชีวิตประจำวันได้อย่างอร่อย และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อที่จะรับของขวัญชิ้นนี้ คุณผู้ชมเพียงแค่ทำสิ่งง่ายๆสิ่งเดียวครับ นั่นคือพิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้านล่างวิดีโอนี้ ด้วยคำว่าฉันต้องการเมนู พิมพ์แค่ว่าฉันต้องการเมนูนะครับ ทีมงานของเราจะเห็นและส่งคู่มือฉบับพิเศษนี้ให้กับคุณผู้ชมทันที โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากคุณผู้ชมเห็นว่าข้อมูลที่ผมแบ่งปันในวันนี้มีประโยชน์และมีคุณค่า ขอความกรุณาอีกสักครั้งครับ กดปุ่มไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัว เพื่อนฝูง ที่คุณห่วงใย และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพล้ำค่าใดๆ ที่เราจะนำมาแบ่งปันในวิดีโอต่อๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอให้คุณผู้ชมและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง มีหัวใจที่ทรงพลัง และมีดวงตาที่สดใสไปอีกนานเท่านาน สวัสดีครับ และพบกันใหม่ครับ